ขออนุญาตทำคลิปนะครับผมขอบพระคุณนะครับ คุณพี่คทาวุฒิที่โดเนทเนาะมาสนับสนุนผมนะครับห้าร้อยบาทนะก็พี่แกเนี่ยติดตามผมทางช่อง YouTube นะฮะแล้วก็แกบอกว่าโอนค่ากาแฟให้นะ อาจจะไม่มากแต่ว่าเพราะว่าพี่แกเนี่ยสอบติดรองปลัด ภาคกรองปลัดที่อุดร นะครับพี่แกบอกว่าจะได้บรรจุหรือไม่ได้บรรจุ แต่พี่แกก็พอใจมากแล้ว โอเคละก็ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็โดเนทมาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ หวังว่า นะครับหวังว่าการสอบครั้งเนี้ยคุณพี่คทาวุฒิเนี่ยจะ ได้ได้เป็นรองปลัดได้บรรจุรองปลัดได้อย่างสมใจนะครับ สมใจตามที่ความตั้งใจนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนทีมงานลูกชาวนานักล่าฝัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ฝากแล้วกันเนาะนะฮะฝากแบ่งปันนะครับให้กับน้องๆนะฝากแนะนำให้กับน้องๆที่ยังไม่ได้เคยเจอช่องเราด้วยนะครับผมก็สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมไม่มีอะไรนอกจากนี้เลยนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ ผู้ให้นะครับสุขใจกว่าผู้รับเสมอ นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ